พระอาทิตย์จะมีตั้งร้อยดวงมันก็มืดอยู่ที่หัวใจนั่นแหละ เพราะกิเลสพาให้มืดไม่ใช่พระอาทิตย์ พาให้มืดให้หัวกิเลสพอเปิดกิเลสออกไปเปิดกิเลสออกไปหมดแล้ว มันก็กระจ่างขึ้นภายในจิตใจเปิดเข้าไปจนกระทั่งอวิชชาปัจจยาสังขารา ไม่มีอะไรเหลือภายในจิตใจแล้วว่างหมดเลย นี่คุณค่าแห่งการปฏิบัติตามธรรมของพระพุทธเจ้า เรื่องมรรคผลนิพพานเป็นอากาลิโก ไม่มีต้นไม่มีปลายนะมีอยู่โดยสม่ำเสมอสำหรับผู้เขี่ยขุดค้นหาธรรมธรรมจะมีอยู่อย่างนั้นตลอดไป เช่นเดียวกับผู้ที่สนใจในกิเลสกิเลสจะเกิดขึ้นเรื่อยๆสั่งสมมากเท่าไรกิเลสยิ่งเป็นปืนไฟโลกนี้กว้างแสนกว้างหาที่ไปที่มาไม่ได้ มีตั้งแต่ไฟเผาโลกเผาโลกเลยกลายเป็นโลกแคบเข้ามา มาแคบอยู่ที่จิตใจที่กิเลสเผานี่แหละ